สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้งวาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ที่มีต่อคำถามที่ได้มีคนไปโพสต์ถามเอาไว้ในเว็บไซต์ reddit dot com ครับว่า คุณเคยพบกับเหตุการณ์น่าขนลุกในประเทศไทยบ้างไหม โดยคลิปนี้ครับก็เป็น อี พี ที่สาม และเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของชาวต่างชาติ ที่ได้มีการมาตอบกลับโพสต์ดังกล่าว ซึ่งผมได้ไปย้อนดูโพสต์แล้วก็ได้ไปเจอคอมเมนต์นี้ครับ ผมก็เลยได้แปลและนำเนื้อหามาเรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โดยชาวต่างชาติได้มาคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวของเขาไว้ครับว่า ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบของจังหวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย และเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและน่าสนใจมากมาย และที่จังหวัดแห่งนี้ เขาได้ตัดสินใจเช่าอาคารเก่าแห่งหนึ่ง เพื่อเปิดร้านอาหาร โดยอาคารนั้นดูธรรมดาธรรมดา แต่มีกลิ่นอายที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า มีเรื่องราวต่างๆมากมายเคยเกิดขึ้นที่นี่ และเมื่อนานมาแล้ว ก่อนที่เขาจะมาเช่าอาคารแห่งนี้ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นบาร์คาราโอเกะ ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในสมัยก่อน ไม่นานหลังจากที่เขาได้ปรับปรุงและเปิดเป็นร้านอาหาร หนึ่งในพนักงานของเขาเริ่มพูดถึงบางสิ่งที่น่าขนลุก เธอได้บอกว่าในยามค่ำคืน ผู้หญิงในชุดแดงมักปรากฏตัวที่หน้าต่างห้องพักของเธอ หญิงคนนั้นเหมือนกำลังส่งสายตาเย้ายวน และเชิญชวนให้เธอไปอยู่ด้วย เมื่อเขาได้ยิน เขาหัวเราะและบอกเธอว่า นี่อาจเป็นเพียงจินตนาการของเธอ หรือด้วยความคิดถึงบ้าน เพราะเธอนั้นมาจากรัฐฉาน ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทย แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังงีบหลับในช่วงบ่าย เธอตื่นขึ้นมาด้วยอาการสั่นเทา น้ำตาไหลพราก เธอวิ่งมาหาเขาและตะโกนว่า เธอเห็นผู้หญิงชุดแดงอีกครั้ง คราวนี้เขารู้สึกไม่สบายใจ เขาจึงหาผ้าผืนใหญ่เพื่อมาปิดหน้าต่างห้องของเธอ เพื่อไม่ให้เธอมองเห็นอะไรจากด้านนอกอีก ในช่วงเย็นของวันนั้น เขาอยู่คนเดียวในห้องของเธอ เพื่อยึดผ้าเข้ากับหน้าต่าง เขาเริ่มตอกตะปูที่มุมแรก ทุกอย่างดูปกติ แต่ในขณะที่กำลังจะตอกประตูที่มุมที่สอง เขารู้สึกได้ถึงแรงดึงที่หัวไหล่ มันไม่ใช่แค่การสัมผัสธรรมดา แต่เหมือนมีมือที่จับไว้อย่างแน่นหนา เขาเลยรีบหันกลับไปมองข้างหลัง แต่กลับไม่พบใครอยู่ในห้อง ทันใดนั้นเมื่อเขาหันหน้ากลับมา เขาเห็นบางสิ่งลอยอยู่ในอากาศ มันมีลักษณะเป็นหมอกควันที่บางเบา มันเคลื่อนตัวเข้าหาเขาอย่างช้าๆ และพุ่งตรงเข้าสู่หน้าอกของเขา เขาตกใจสุดขีด แต่แปลกตรงที่ความกลัวของเขานั้นถูกแทนที่ด้วยความหนาวเย็นที่แล่นไปทั่วร่าง ร่างกายของเขาเริ่มสั่นอย่างรุนแรง แม้จะอาบน้ำอุ่นและดื่มวิสกี้เพื่อคลายความหนาวเย็น แต่ความสั่นจากอาการหนาวนั้นยังคงอยู่หลายชั่วโมง และในเช้าวันต่อมา เขาจึงได้สืบค้นเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ และได้รู้ความจริงอันน่าสยดสยอง สถานที่แห่งนี้เคยมีหญิงสาวชาวพม่าคนหนึ่ง ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายในห้องนั้นเมื่อหลายปีก่อน ความตายอันโศกเศร้านี้ดูเหมือนจะทิ้งร่องรอยบางอย่างเอาไว้ เขาจึงได้นิมนต์พระมาทำพิธีเพื่ออุทิศส่วนกุศล และเป็นการปลดปล่อยวิญญาณดวงนั้น นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในห้องนั้นอีกเลย แต่ในใจของเขานั้นยังคงสงสัยว่าพลังงานบางอย่างยังคงหลงเหลืออยู่ที่นี่หรือไม่ เขาเคยชวนลูกค้าร้านอาหารของเขาเข้ามาในห้องนี้ เพื่อทดลองเดินไปรอบๆ หลายคนชี้ไปยังพื้นที่เดียวกันในห้อง ซึ่งเป็นมุมเล็กๆ โดยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตรงจุดนั้นมีความรู้สึกเย็นผิดปกติ ซึ่งแตกต่างจากบริเวณอื่นในห้อง ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ที่มีต่อคำถามที่ว่า คุณเคยพบกับเหตุการณ์ที่น่าขนลุกในประเทศไทยบ้างหรือไม่ ที่เราได้แปลและก็เรียบเรียงไว้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ